ตีเลย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่งนะ
มันตีตามมาไหม
สูงมันไล่หรือเปล่า
ขึ้นแม่งไม่เอา
ไม่ถึง
กินตักกินสน มันน่าจะ
อาจจะแค่รู้ตัวก็ได้
แรงไม่ใช่ แรงไม่ใช่ แรงไม่ใช่ป่าผมรู้ ดินเร่งไอ้ฮอก
ของแสลงทั้งนั้นเลยนี่ โอ้ของแสลงทั้งนั้นเลยเนี่ย
เลี้ยงเพื่อนรัก
อืม
มาตกกันหรือยังจะตามอีกเนาะ
โอ้โหกว้าง
ยาวเฮ้ยมีเป็นฝูงให้ด้วยเวรกรรม ไอ้ที่เห็นโดดๆไม่ใช่พวกมึงนะ
โอ้โห
รอกันตะแล แต่ยังขึ้นอยู่พี่นั่นเลยนี่ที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 เมื่อกี้ ปลาปลา
นี่ไง เลี้ยงเพื่อนรักวิ่งตามมาอยู่นี่ไง
อืม
กัดน้อยกัดน้อยกัดน้อย
ของผม
กัดน้อย กัดน้อยเร็วกัดน้อย
ของผมเนี่ย
กัดน้อยเร็ว เอาตีเลยตีเลย ตีเลย
เฮ้ยมันไก่รักเราอ่ะ
หรือว่ายังไม่ถึงเวลากินมันวะอุ้ย
อ๋อคือเปิดหน้ารอบ
กินอยู่ไหนนะตีน้ำอยู่นะ
อ่า
โน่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 ไปคิดครับไปคิดแล้ว
กัดน้อย
เอ้ยเราตีไปทางนี้กัน
กัดน้อยเพื่อน
มันอยู่ทางนู้น พี่หมดเลยเอา โดนแล้วพี่พี่หมดพี่หมดพี่หมด
โดนแล้วโดนแล้ว
ระวังระวัง
โดนแล้วนะ
โดนโดนโดน
ขอบโดนขอบโดน
ครับเหลือเวลาเยอะดิเอาเลย
เอ๊ะ
ขอตัวนิ่งๆไปก่อน
อ๋อเพราะว่าตรงใจก็มีนี่มา
ตัวนิ่มๆดีกว่า
เออ นี่นี่
ไอ้อยู่นี่ว่ะ
ตีตีเลยตีเลยตีเลย เฮ้ยระวังเกี่ยวเออ
ก่อนได้
ใช้สีชมพูสิบห้ากรัม
กินได้ขนาดนั้นเลยพี่
อืม อืมเห็นเรือเว้ยไม่ยอมเว้ย
เบ็ดใหม่อยู่ใช่ปะ
เป็นใบจะตัวเล็ก สาม เอ็กซ์ เบอร์หก
สิบ สิบนาทีผ่านไป เวลาเยอะเวลาเยอะ
มาแล้วมาแล้วทูน่าครับทูน่า โอ้โห
ยอมแล้วยอมแล้ว
ดีแล้ว ขึ้นเลยเย้้ไปแล้วทูน่า
โอ เอ๊ะ
ทูน่าสายจี
ผมก็จะเปลี่ยนเบ็ดท้ายแล้วไอ้เหี้ย ไม่กล้าสู้แรงกับพวกเนี้ยเฮ้ยดูดิ
การโดนนักกอล์ฟครับผม
เฮ้ยดูดิพอขึ้นมาแม่งหลุดเลย
หลุดพอดีเลย
โอ้ย โอ้ยทำไมตึงนี่มันไรเลยนะเนี่ย
สามโลได้ไหมพี่
สองโล
สองโลสองโลเศษนะฮะ ครับสวยสวยทูน่าครับผม
ดูดูก่อนดูก่อน
อ่ะ ถ่ายคลิปไปแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ถ่าย
ไอ้เหี้ยขึ้นขนาดนั้นกัดกูเถอะไอ้สัสเอ้ย โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วก๊อฟโดน เอาตีไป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 
รู้ว่า
เอาพี่ โอ้สวย
เวลาเวลา อ่ะ
เฮ้ยเครื่องสตาร์ทอยู่ ไม่ต้องกลัว เนี่ย
ไอ้ตัวนี้น่าจะใหญ่
เออมันมันแลแบบ
น่าจะใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ ไม่ยอมไม่ง่ายเลย
ใช่
วิ่งไปแล้วมา
เนี่ย แสงมาแล้วนะ
นั่นอัดมาแล้วใช่ไหม
โอ้ยนู่นกระโดดอยู่นู่น
เออ วิ่งไปนู่นแล้ว โอ้ยประสบผลสำเร็จแล้วเว้ย
ที่มันเล็งเรือหมุนเลยอ่ะ
เออ
โอ้โหดูคันดูคัน สุด action เรียวโกแฮมเมอร์
เฮ้ยถ้าถ้าไม่นั่นก๊อปมาฝั่งนี้ได้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้มันหมุนเรือไปก่อน มันยังเหลือแรงอยู่ มันขึ้นตรงไหนวะนะ มันขึ้นแถวนู้นอีกแน่เลยนะเขาตามไปลง
อ่ามันขึ้นหน้าเขาเลย
อ่าแล้วกูงานเข้าแล้ว มันอ้อมเลย มันหาวิธีเล่นกูเลย เป็นไรเป็นไร
ไม่โดด ได้ปะไม่ได้เลย
เดินหาคันเบ็ดหน่อยดิ เฮ้ยยังไงครับเอาเบ็ดอ้อมให้หน่อยสักสองสามคัน จะได้ยกอ้อมได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หรือไม่ก็ปัดไทยเฉยปัดไทยปัดไทยปัดไทยให้ปัดไทยให้
เดี๋ยวเดี๋ยวปัดท้ายก่อนปัดท้ายก่อน
นี่สุด action คันแล้วนะมึงจะเอาอะไรอีกเฮ้ย สุดยังสุดมันเป็นคันตองท่อนตอกลางอ่ะไม่สุด action แล้วเรียกอะไรไว้ในทิศ ไม่ใช่คันโมดิเลตคัน jig นะเว้ย
เดินกระโดดตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
เอาไว้นั่นบอกนะ
อยู่
จะได้หมุนเรือตาม
เดี๋ยวนี้ครับ
โอ้ดูโดดดูโดดนู่นในกล้องเห็นป่ะไม่รู้ปลากำลังโดดแบบ
เฮ้ยนั่นน่ะนัดนัดนัดหลังหลัง
ผมตีได้ผมกลัวมันมันมาผ่านพี่อะดิ
เอ้ยไม่เป็นไรเราลบได้อยู่มุดใต้มุดขวาเอา
ผมว่าหลบได้พี่อะไรถึงฟ้าอยู่ผมกลัวมันเกี่ยวพี่
เอ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลยเลย แล้วเราลบใต้ลบฟ้าอยู่ได้อยู่ ส่งไม่ดี
ฉันจะอยู่เฉยๆ <laughs> ถ่ายคลิป โอ้ย มันใหญ่ไว้ตัวมันช้ามากเลยตัวเนี้ย
เออดูแรงมันดิ
ใหญ่แบบใหญ่เกินอ่ะตัวเนี้ยใหญ่จริง
โอ้โหข้างตัว
โอ้ยตัวนี้ โอ้โห โอ้โหตัวนี้ครับ รู้เรื่องโอ้ย
ข้างตัวเลย
ห้าหกไปนั่นเหรอวะ โอ้โห
มิหน้ามึงที่ที่โซจังเลย
อือขอชมหน้าคนหน่อยเฮ้ยใสๆ
อ่าสุดยอดจัดไป
จอดจริงครับ ถึงแล้วครับถึงแล้วครับ นี่คือทูน่านะฮะ ทูน่าแสมสารนะฮะ
ไปเทศเดินต่อไป
อีเคก่อน
เจอแล้วนะครับ
ไม่ไหนลงทำทีหลัง เราไปล่ามันดีป่ะ
ไม่ไม่นัดทำอีเคก่อน
อืม นี่ครับพี่ก๊อฟ